ฉันไม่มีหลักฐานจริงๆนั่นแหละ แต่ฉันเชื่อว่าสัญชาตญาณของฉันถูกต้องเสมอ
ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะเวินโหรจะมาชอบผมได้ไง
ไม่เชื่อสัญชาตญาณฉันเหรอ
นี่ สมมุตินะ หมายถึงสมมุตินะ ถ้าหากเวินโหรสนใจผมขึ้นมาจริงๆ คุณจะรู้สึกยังไงเหรอ
ก็พิสูจน์ได้ว่าการเดาของฉันมันถูกต้อง
งั้นคุณหมายความว่าคุณไม่สนที่เธออยู่บ้านเราและไม่สนที่เธอจะทำงานที่สี่จี้
ฉันไม่สนอยู่แล้ว ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
ก็จริงนั่นแหละ ในเมื่อฉันรู้จุดประสงค์ของเวินโหรแล้ว ก็จะไม่ปล่อยให้เธอมีโอกาสมายุ่งกับฉันอีก
อืม
ไปเถอะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
พี่เหวินติ่งทำไมนัดฉันมานี่ล่ะ
ฉันมีอะไรจะถามหน่อย เธอเอาขนมที่สกปรกให้เหมยเหรินกินใช่ไหม เธอทำแบบนั้นจริงเหรอ
ฉันขอโทษ ฉัน
ทำไมถึงทำแบบนั้น
เพราะว่าฉันชอบคุณ ฉันก็เลยหึงเธอ ฉันชอบคุณจริงๆนะคะ ฉันก็เลยอิจฉาที่เหมยเหรินได้คบกับคุณ ฉันเอาขนมสกปรกให้เธอกินก็แค่อยากแกล้งเธอเท่านั้นน่ะ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ
ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณกับเหมยเหรินมีความสุข แล้วก็หวานชื่นกันอย่างนั้นน่ะ ในใจของฉันก็เจ็บปวด ฉันเจ็บปวดทรมานมาก ดังนั้นฉันก็เลย ขอโทษนะพี่เหวินติง ขอโทษนะ
อ๋อ
ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ฉัน <laughs> ไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงๆ
เอาละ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 อย่าร้องเลยนะ ฉันยกโทษให้เธอก็ได้
ขอโทษนะ เป็นฉันที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อะ ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรเพ้อฝันอะไรเกี่ยวกับคุณ คุณอย่ารู้สึกกดดันนะ ฉันจะลืมทุกอย่างอย่างแน่นอน ฉันจะลืม
เธอคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว เรื่องที่ผ่านมาก็ช่างมันเถอะ ฉันหวังว่าจะไม่มีครั้งที่สองอีกนะ
อืม
ฉันไปก่อนนะ
祖先保佑。